ถ้าว่าอันว่ากิเลสทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสภาพมีรูปเป็นสภาพอันใครๆอาจเพื่ออันใส่เข้าในที่ไหนๆพึงเป็นไซอันว่าจักรวาลเป็นที่แคบยิ่งย่อมเป็นอันว่าพรหมโลกเป็นโลกต่ำยิ่งย่อมเป็นอันว่าโอกาสของกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นไม่พึงมีอันว่ากิเลสทั้งหลายเหล่านั้นยามบุรุษผู้อาชาในผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยปัญญาชื่อ แม้ผู้เช่นกับด้วยเราย่อมให้ขุ่นมัวได้อันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวอะไรในชนทั้งหลายผู้เหลือลงจึงอยู่ว่าเราเป็นผู้เคยอาศัยแล้วซึ่งข้าวฟ่างและลูกเดือยมีทนานด้วยทั้งกึ่งเป็นประมาณด้วยซึ่งจอบเฮี้ยนด้วยบวชแล้วสึกแล้วสิ้นวาระทั้งหลายหกย่อมเป็นดังนี้อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทูลถามแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญว่าพระองค์เป็นผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปได้เป็นแล้วในการไรดังนี้ว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายว่าเธอทั้งหลายจักฟังหรือดังนี้ว่าอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้าอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจักฟังดังนี้อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าถ้าอย่างนั้นว่าเธอทั้งหลายจงฟังเถิดดังนี้ทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า ในการอันล่วงไปแล้วครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตยำบุคคลให้กระทำอยู่ซึ่งความเป็นแห่งพระราชาในเมืองพาราณสีอันว่าบุรุษคนหนึ่งชื่อว่ากุฏาลบัณฑิตบวชแล้วบวชในลัทธิอันมีในภายนอกอยู่แล้วในป่าหิมพานต์สิ้นเดือนทั้งหลายแปดครั้นเมื่อภาคพื้นชุ่มแล้วในสมัยแห่งภาคพื้นอันฝนย้อมแล้วแลคิดแล้วว่าอันว่าข้าวฟ่างและลูกเดือยมีทนานด้วยทั้งกึ่งเป็นประมาณด้วยอันว่าจอบเฮี้ยนด้วยมีอยู่ในเรือนของเราอันว่าพืชแห่งข้าวฟ่าง และลูกเดือยอย่าจิบหายแล้วดังนี้สึกแล้วไถแล้วซึ่งที่แห่งหนึ่งด้วยจอบหว่านแล้วซึ่งพืชนั้นกระทำแล้วซึ่งรั้วถอนขึ้นแล้วในการแห่งพืชนั้นแก่แล้วเก็บไว้แล้วซึ่งพืชมีตนานเป็นประมาณเคี้ยวกินแล้วซึ่งพืชอันเหลืออันว่ากุฏารบัณฑิตนั้นคิดแล้วว่าในการนี้ว่าประโยชน์อะไรของเราด้วยเรือนอันว่าเราจักบวช
สิ้นเดือนทั้งหลาย
สิ้นเดือนแปดทั้งหลายอีกดังนี้ออกไปแล้วบวชแล้วอันว่ากุฏารบัณฑิตนั้นอาศัยแล้วซึ่งข้าวฟ่างและลูกเดือยมีทนานเป็นประมาณด้วยซึ่งจอบเพี้ยนด้วยเป็นคฤหัสถ์เป็นสิ้นวาระทั้งหลายเจ็ดบวชแล้วสิ้นวาระทั้งหลายเจ็ดโดยทำนองนี้เทียวแต่ว่าคิดแล้วในวาระที่เจ็ดว่าเราอาศัยแล้วซึ่งจอบเฮี้ยนนี้เป็นคฤหัสถ์เป็นผู้บวชแล้วสิ้นวาระทั้งหลายเจ็ดย่อมเป็นอันว่าเราจักทิ้งซึ่งจอบเฮี้ยนนั้นในที่ไหนๆนั่นเทียวดังนี้อันว่ากุฏารบัณฑิตนั้นไปแล้วสู่ฝั่งแห่งแม่น้ำคงคาคิดแล้วว่าเราเมื่อเห็นซึ่งที่แห่งจอบตกไปแล้วข้ามลงแล้วพึงถือเอาอันว่าเราจะไม่เห็นซึ่งจอบ ซึ่งที่แห่งจอบนั้นตกไปแล้วโดยประการใดอันว่าเราจักทิ้งซึ่งจอบนั้นโดยประการนั้นดังนี้